ราเมงไอติมทุกคน
ราเมงไอติมแต่เราจะทำเปลี่ยนสูตรนิดๆหน่อย
ไม่ไม่นิดหน่อยแล้ว <laughs> เปลี่ยนเยอะเลย
ๆเรานี่เราจะใช้ไอ้นี่อะไรวะมาม่า
นี่มาม่านี้ทุกคน เห็นเขาบอกว่านัวอยู่นะ
เหรอ
ใช่แต่เราซื้ออันนี้มา
จะดีเหรอ แต่เสียดายไอติมว่ะ
อยากกินด้วย
แม่ลองชิมไหม
แม่ลองกินไหมครับ สวัสดีผมผมชื่อไม้นะครับอยู่กับช่อง Max Dechochai ผมแล้วก็
นัดครับจากช่อง เอ็น เอ็ม เจ บี ครับ
วันนี้เราจะมาทดลองทำตาม TikTok กันด้วยทุกคน
ครับ
อ่าเขาทำอะไรวะราเมงไอติมทุกคน
ราเมงไอติมแต่เราจะทำเปลี่ยนสูตรนิดๆหน่อย
ไม่ไม่นิดหน่อยแล้ว <laughs> เปลี่ยนเยอะเลย
ๆเรานี่เราจะใช้ไอ้นี่อะไรวะมาม่า
นี่มาม่านี้ทุกคน
มาม่าอะไรนะมาม่า
มาม่าต้มยำ
มาม่าราเมง <laughs> ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตร
มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งอ่ะเขาใช้มาม่าโอเคทุกคน
อือฮึ
แล้วก็เอามาใส่ไอติม
แต่เราจะเปลี่ยนสูตรกันนิดนึงนะ โดยการใช้มาม่าโอเคกับไอติมวอลนะคะ เพิ่มความนัวด้วยไข่แดงดองนะคะ หลังจากนั้นเลยนี่พระเอกของเราก็คือไอติมนะคะ วันนี้เราจะใช้ไอติมวานิลานะคะ ตามต้นฉบับเลย
เห็นเขาบอกว่านัวอยู่นะ
เหรอ
ใช่แต่เราซื้ออันนี้มา
จะดีเหรอ
มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นทุกคน
น้ำข้นด้วย <laughs> แค่แค่คิดมันก็แบบมันจะได้เหรอ
ได้ต้องได้ดิ
อันนั้นเมื่อเขาทำได้แล้วก็ต้องทำได้
แต่ของเขามันเป็นแบบ
มาม่าโอเค
ของอืมโอเคอะแต่ของเรา
เส้นเส้นมันหนานะ
อืมแต่ของเรามันเส้นบางๆอ่ะทุกคน
นี่ได้เหมือนกัน
ได้แหละทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่าเดี๋ยวขอไปหยิบไอติมในตู้ก่อนไป
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าวงงงงสิควาย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการใส่ไอติมกันดีกว่าไม่รู้จะเป็นไง
ละลายแล้วมั้งไอติม
อืม
อะไรละลายแล้วอากาศมันร้อนประเทศไทย
ใช่อากาศร้อนนี่นายไอติมนะ
หมดถ้วยเลยไหมหรือแค่นี้พอ มันจะกินได้เหรอ
ได้เฮ้ยมันนัวมันนัวเนี่ยทุกคน
นี่ยังไม่ชิมเลย <laughs> บอกว่านัวแล้วอ่ะ
ไม่สีสีหมายถึงสีอ่ะสีมันออกนัวนัว
อ๋อ มองไปมองมาก็เหมือนชาเย็นเหมือนกันนะ
เออ
ชานมเย็นอ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
มาผสมแล้ว
ลองชิมลองชิมลองชิม
เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน อีกสักทีที่
รสชาติ
มันก็มาม่า
<laughs>
หอมหอม
หอมใช่ไหมแม่
เออหอมมาก
หอม
เหรอ
หอมเนยเออหอมมากเลย
ไหนหน่วยมีแต่ไอติม
วานิลา
มีแต่ไอติม
ใช่ หอมเหมือนเนยเลยลูก โอ้หอมหอมมาก
ใส่ไปอีกทีหมดนี่เลย
อืมแต่หมดแต่หมดเลย
หอมหอมมากเลยน่ากินมาก
ไม่แต่เสียดายไอติมว่ะ
<laughs> อยากกินด้วย
แม่ลองชิมไหม
แม่ลองกินไหมครับ
ไม่ลองไม่ลอง
แล้วบอกหอมว่ะ
แม่
โอ้แม่กินไงแม่อืดน้ำแล้วก็นั่นพอดีก็มาท้องพอง
ทุกคนสีโอ้โหน่ากินอ่ะไหนไหนชิมชิมเส้นกับชิมน้ำดิ
อ่าลองเอาใหม่อันนี้เราใส่หมดถ้วยไปแล้ว
รสชาติรสชาติ
เออโอ้โอ้ อะไรมันจะอร่อยขนาดนี้
มันก็มาม่าต้มยำอ่ะ
เหรอไม่มีไอตรงไอติมเลยอ่ะ
ไหนเส้นนี่
เป็นไง
ก็มาม่า
มาม่าต้มยำ
เออ
เอ๊ะ
น่าลองกินด้วยอ่ะ
เหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมน้ำกันดีกว่าทุกคน
เป็นไง
มันออกแบบต้มยำอ่ะแล้วก็มีไอติม นี่อยู่อ่ะวานิลา
อืม
ถือว่าไง
มันก็ต้มยำอ่ะ
มันมันต้มยำอ่ะ ไหนไหนเดี๋ยวเราชิมเส้นกับชิมน้ำเนี่ยพร้อมกันมันมีกลิ่นไอติมวานิลาอยู่ทุกทุกคน
มีแต่แม่เขาบอกหอมนะ
อืมมันหอมมันจะออกนัวๆหน่อยทุกคนอืมทุกคน
เป็นไง มันก็ต้มยำอ่ะ
ใช่มาม่าต้มยำ แต่แค่ ใส่ไอติมลงไปเอง มันจะมีกลิ่นวานิลาอยู่
อือฮึ
อร่อย
กินธรรมดาดีกว่า
ไม่รู้ว่าท้องจะเสียป่ะเนี่ย
ใส่ใส่ไอติมไปแล้วรู้สึกเสียดายอ่ะ
<laughs> มันถือว่าอร่อยอยู่แต่ แต่มันไงอ่ะ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
บอกไม่ถูก
ต้องลองกินเองทุกคน
อันอันนี้อันนี้มันมันถือว่ากินได้ไหมกินได้นะแต่อย่าหาทำดีกว่า
กินได้ ของเขามันเป็นราเมงกับ
มัน ไอติมไง
ไอติม ไอติมไอติมไอติมโคนอ่ะ
ไอ เออ
อืม
ของอะไรนะ
ของ
เดลี่ควีนมั้ย
น่าน่าใช่แต่ของเรา เนี่ยทำเท่าที่มีอ่ะมาม่าต้มยำแล้วก็
อืม ต้มยำไอติมวานิลา
ไอติมอืมแค่นั้นเองอืม
ถาม
แค่นั้นเนี่ย
<laughs> ถามว่ากินนะกินได้
กินได้
แต่มันจะ
แปลกๆอ่ะแปลกๆวานิลาเออ
อืม ปะแล่มปะแล่มหน่อย <laughs> เนี่ยติดใจแล้วกินใหญ่เลย
กินอ่ะมันเป็นวานิลาตีขึ้นตีขึ้นจมูก
อือฮึ
อืมใช่แต่
เออเนี่ยได้กินละ
อืมมันจะมีต้มยำออกมาเปรี้ยวๆเผ็ดๆหน่อยๆอืมใช่
อืมเนี่ยเนี่ยลมพัดมาเนี่ยกินออกเลย
อืมจะทำให้ดูทุกคนแค่นี้น่ะ
เนี่ยแหละผลงานของพวกเรา
กินได้กินได้
มาม่า
มาม่าต้มยำ
มาม่า X
เอ้ยอืม
X ไอติมวานิลา
กินอีกคำหนึ่งทุกคน เดี๋ยวหาว่าทำมาแล้วไม่กินอีก
อืมนี่คำโตๆเลยเป็นไงล่ะ อือหือ คำโตๆเลย
เดี๋ยวให้แม่รักกินบ้างดีกว่า
มาเมื่อกี้แม่เขาเปิดคำโตๆไปแล้ว ชิมน้ำเหมือนเดิม ถ้ามากินไปกินมามันเหมือนไอ้นี่วะ
เหนื่อยเลย
สุกี้
มึงบ้าหรือเปล่า ถูก
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยวานิลาเต็มเลยเนี่ย
นี่ใช่ไหมไว้เวลา
เนี่ย
หรือว่าตีตีไม่ทั่วคลุกไม่เข้ากัน
เหรอ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ชิมไปวานิลาเต็มเลย
อืม
ที่เดิม ใช่ตรงเนี้ยวานิลาเยอะ
แล้วตรงอื่นนะมีป่ะ
อ่ะตรงนี้ได้มีไหม ไม่มีมีตรงนี้ตรงนี้เยอะ
นะ
มาเมื่อกี้แม่เขาเปิดคำใหญ่ไปแล้วเราเอาคำเล็กๆพอ หยอก มาทุกคนคำสุดท้ายแล้ว
คำโตๆทุกคนอืม
ขออภัยในเสียงรบกวน อือหือ
very good
ถือว่าเข้ากันได้ดีนะ
อืม
เนี่ยแม่ลองชิมน้ำเลย
นะ
มีวานิลาอยู่
ฝั่งไหนฝั่งไหนไม่ได้ละ
เนี่ยชิมไปเลยมีวานิลาอยู่
อะไร อยู่ใช่ไหม
มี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 อยู่
อืมมี
เห็นไหม
อร่อย
หรือวานิลามันหล่นก้นวะ หรือมันอยู่ตรงก้นๆหมดเลย
น่าอยู่ก้นๆแหละอร่อยทุกคน
เนี่ย ผสมกันมันอร่อยนะ
ใช่
แต่กินธรรมดาดีกว่า
เปลืองไอติมเปลืองไอติมไม่ต้องซื้อมาหรอก
คุ้ม คุ้มกว่าเยอะกินธรรมดา กินกินกับไอติมอะถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่แต่เปลืองตังค์
ได้อืม เปลืองตังค์มากทุกคน
ไอติมนี่ก็รอกี่บาทแล้วนะ
ไอติมไม่รู้อะเท่าไหร่
ถึงยี่สิบห้าป่ะไม่น่าถึงหรอกมั้ง
ถึงแหละ
สิบห้า
อืม
ประมาณนั้นแหละ
เอาเลยทุกคนคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนี่ยมาทดลองทำตาม TikTok ดูแต่เราไม่ได้มีราเมงแบบที่
อืม
TikTok ดังๆเขาทำกัน
อืมเขาไปเขาไปหากินในไหนนะในห้าง
แล้วก็ เนี่ยอืมใช่ เรากินเท่าที่เรามี <laughs> เดี๋ยวอร่อยอยู่ทุกคน very good
เออ อืม very good
ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ครับ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากช่อง เอ็น เอ็ม เจ บี ด้วยทุกคนบ๊ายบายไปละ